ชีวิตเราก็เหมือนกับโลกที่หมุนไปเรื่อยๆนะฮะหมุนย้อนกลับไม่ได้เราต้องเปลี่ยนตัวเอง คุณล่ะพร้อมจะเปลี่ยนหรือยัง ดังเป็นคนที่ชอบแฟชั่นมาตั้งแต่เด็กเลือกที่จะใส่เสื้อผ้าที่เรียกว่าคนอื่นเขาไม่ค่อยใส่กันการที่เราชอบแต่งตัวไม่ผิดฮะความมั่นใจหรือสิ่งดีๆมันจะเกิดขึ้นจากความที่เราเป็นตัวของตัวเราเอง คือนางมาว่าการที่เราตั้งใจทำอะไรสักอย่างหนึ่งออกมาเนี่ยคนก็จะสัมผัสได้ถ้ารู้สึกว่าเพลงนี้มันยังไม่อยู่ นางก็ต้องยอมเสียสละเพลงนั้นไปแล้วก็ขึ้นเพลงใหม่ ทุกงานนะครับมันก็จะมีความเป็นตัวตนของนางอยู่ข้างในอยู่แล้ว นะฮะเพียงแต่ว่าเราจะหยิบด้านไหนที่เราคิดว่าดีที่สุดของเราณช่วงนั้น ออกมาใช้เท่านั้นเองครับ ตอนนี้นะครับก็มีอัลบั้มใหม่นะฮะดังเองก็เพิ่งได้ launch อัลบั้มล่าสุดเลยนะฮะซึ่งก็มีชื่อว่าสหัสกรพรพันศิวิไลไทยประเสริฐซึ่งเพลงแรกที่ได้ปล่อยออกมาก็คือเพลงที่เพราะที่สุดสมมุติถ้าดังมีเพลงหนึ่งเพลงที่เพราะที่สุดในชีวิตของดังอ่ะดังพร้อมให้ทุกคนเลยเพราะว่าที่ผ่านมาตลอด 22 ปีของดังดังรู้สึกโชคดีครับโชคดีที่ยังมีคนฟังเพลงแล้วก็ทุกๆเรื่องราวที่ดังได้ถ่ายทอดมันล้วนแต่เป็นสิ่งที่ดังได้ไปเจอได้พบเห็นอะไรอย่างเงี้ยมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราต้องเปลี่ยนตัวเองทำอะไรใหม่ๆบ้าง เรื่องความซ่าของดังความแฟชั่นของดังยังมีอยู่ฮะแต่ว่าให้ความบันเทิงให้ความสุขใจให้ประโยชน์ให้ inspiration แล้วก็ให้ความสุขสำหรับตัวดังแฟชั่นมันคือสิ่งที่เราชอบมันคือเทรนด์มันคือการเปลี่ยนแปลงมันคือความสดใหม่แต่ที่สำคัญที่สุดคือคุณภาพคุณภาพดี long lasting ต้อง BMW ครับ